คนในอดีตเขาฟ้อง ต้องการแบ่งทรัพย์จากเป็กนะคะ มือเย็นตัวเย็นเลยค่ะ เป็กรู้สึกว่าแบบเป็กเต็มที่มาหมดแล้วกับทุกเรื่อง เป็กโดนนอกใจ เป็กไม่ได้เสียใจเรื่องนั้นแล้ว แต่เป็กสงสารตัวเองว่า จะต้องกลับมาทำร้ายเป็กถึงขนาดนี้เลยเหรอ เป็กก็ให้ทางคุณไปเดินแล้ว เป็กไม่เคยว่าอะไรให้เสียหาย คุณกับครอบครัวใหม่ของคุณ คุณก็ เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้ว คุณก็ควรจะทำมาหากิน เพื่อดูแลคนของคุณ ไม่ใช่กลับมาเอาเงินเป็กเพื่อไปดูแลคนของคุณ เป็กว่าอันนี้มันไม่ถูกต้อง เป็กสู้เต็มที่ค่ะ น้ำตาของเป็กที่ไหลวันนี้ เป็กสงสารตัวเอง เงินมันคมค่ะพี่ เป็กก็ไม่รู้ แต่ว่าเนื่องด้วยเป็กอะไม่มีพ่อไม่มีแม่ใช่ปะคะ เป็กอะตัวคนเดียว แล้วคนที่เข้ามาทั้งหมดอะ สุดท้ายแล้วอะก็ไม่มีใครหวังดีกับเป็กเลย ก็คืออยากได้เงินของเป็ก เป็กทำงานงกๆ ไม่ได้หลับไม่ได้นอน เป็กทำงานจริงๆ ทุกคนเห็นอยู่ว่าเป็กอะ ทำงานจริงๆ ทุกคนที่เคยร่วมงานกับเป็กทุกคนทุกคนจะรู้เลยว่าเป็กโคตรตั้งใจทำงานเลย เป็กทำงานที่เรียกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอน เป็กโคตรสงสารตัวเองเลย แล้วเป็กต้องมาเจออะไรอย่างนี้หรอ เคลียร์กันจบไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะ ก็ไม่ได้คุย แต่เป็กอะ รู้สึกว่าเหมือนโดนคุกคามตลอด คือจ่อแบบ
มาขู่
โทรมาขู่เหมือนอยู่อย่างระแวงอะที่บ้านเป็กอะ security อะหนาแน่นมากนะคะ แต่เป็กอะกลัวจนต้องเอาตำรวจมาติดกล่องแดงที่บ้าน เพราะว่าเขารู้รหัส รู้ทุกอย่าง รู้กล้องวงจรปิด รู้พยายามจะแฮ็กไอคาวเป็กมาเพื่อจะเจาะระบบคีย์การ์ดประตูหรืออะไรเป็กกลายเป็นระแวง คือกลัวอยู่ในบ้านตัวเองแล้วเป็กก็ยังกลัวคบกันอะนะคะ หนูก็เต็มที่มากๆกับเรื่องการใช้จ่ายหรืออะไร พ่อแม่เขาตั้งแต่ที่คบกับหนูก็ไม่ต้องทำงานเลยหนูดูแลให้หมด เงินเดือนเขาก็มีเงินปันผลสามปี ครั้งก็มีหนู หนูคิดว่าหนูเต็มที่แล้วในทุกอย่าง หนูก็เลยคิดว่าอ่ะมันก็น่าจะจบกันที่โอเคแล้ว เพราะเธอเองก็ มีแฟนใหม่แล้ว มีลูกแล้ว ก็ก็น่าจะโอเค หนูก็ไม่ได้หนูไม่ได้ระวังตัวเลยค่ะ ตรงเนี้ยหนูไม่คิดเลยว่า ว่าจะเป็นขนาดนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขาอะรู้ตัวว่าเขาผิด เขาไม่เอาอะไรเลย เขาเอาไปเท่าที่เขาได้ไปแล้ว เขาไม่เอาอะไรหลังจากนี้เขาไม่เอาอะไรเลย
อืม
แต่เราไม่ได้ลงไว้เป็นลายลักษณ์อักษร
อันนี้ก็คือเพียงคำพูด
เป็นคำพูดใช่ค่ะ
วาจา